โอเค มาต่อกันที่ ภาค2ก่อนที่มันจะเยอะเกินไปจากภาคที่แล้ว เพราะว่ามัน10นาทีนะจ๊ะ ถ้าเราได้ตาแล้วใช่ไหม ทีนี้มาถึง วิธีการ ทำให้หน้าเล็กทำอย่างไร เราก็ใช้วิธีการเชดดิ้ง ด้วยสี น้ำตาล ที่มันไม่ต้องเข้มเกินไป ไร้ขอบหน้านะจ๊ะ ชิดโคนที่สุด เท่าที่จะทำได้นะจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บ นะ เสร็จปั๊บเราก็ปัดสี ที่เรา ต้องการ ช่วงนี้อินกระแสกับชมพู ก็ปัดชมพูไปค่ะ ปัดแนวลงอย่างนี้นะ ห้ามปัดแบบนี้ตืดๆ ปัดจมูกนี้ไม่เอานะคะ ปัดแค่แก้มนะ ปื๊ด ปัดล็อกเกียร์ลง มันทำให้หน้าดูแบบ ดูเรียว แล้วก็ยาวขึ้น โอเค ถ้าตาเข้มแล้วน้องแนะนำว่าให้กอดเบาๆ หรือไม่ก็ สีแบบนูดไปเลย นกกอดแล้วกันนะ เห็นว่าหน้าที่น้องแต่งนี้น้องไม่ได้รองพื้นเลยนะคะ ก็เลยแบบ อาจจะดูมีร่องรอยเล็กๆ เนื่องจากว่าช่วงนี้นอนดึกสิวเลยแบบปูดปูดแบบนี้ โอเค ทีนี้มาวิธีการเขียน ขอบตาเนี่ยนะ น้องแนะนำ ว่าให้ใช้แบบ เจล มันจะเลิศมาก เพราะว่ามันจะเป็นแบบเส้นที่แบบคมชัดแล้วก็อยู่ได้นานทั้งวัน เราใช้นี่พู่กัน อะไรเล็กๆ เจลของแม็กนะจ๊ะ จุ่มลงไป แล้วก็เขียนตั้งแต่ขอบตา ใช้วิธีการเขียนนะ อย่างนี้นะ งี้ จึ๊ก อย่างนี้ก่อน 45 องศาเสร็จปั๊บ แล้วก็ไล่ลงมา ไล่ลงมา ด้านบน ก็ไล่จาก อันนี้ลงมา ไล่มาหาหัวตานะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจนะว่าเขียนแบบ ไม่สวย กลัวเลอะ กลัวอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราจะมีวิธีการเก็บรายละเอียดอีกที โอเค ทำเหมือนเดิม 45 องศาก่อนค่ะ นะ ก็ไล่มาค่ะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือเทคนิคของนกง่ายๆนะคะ ว่าถ้าจะเขียนเนี่ยให้เราแบบ 45 องศาไว้รอก่อน แล้วเราก็ค่อยแบบไล่เข้าหาหัวตา ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นบน ถ้าบางคนแบบคิดว่ามันแบบเข้มเกินไปเนาะ เขียนเต็มตา แนะนำว่าให้เขียนมาทางตาก่อนนะ แล้วก็เอาสีสว่าง ทับบนหัวตา โดยการทาเข้าข้างใน อย่างนี้นะคะ มันจะลดความแบบ ความเข้มของหน้า ความแรง ให้มันดูซอฟต์ลง เห็นปะ แล้วก็ค่อยติดขนตา นี่ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ในการแบบไล่สีตาเนาะ ถ้าใครอยากแบบแต่งสไตล์นกนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ อาจจะแบบมีเทคนิคเล็กๆแบบมาแบ่งปันกัน ถ้าไงใครที่แบบมีอะไรจะแนะนำก็อย่าลืมมารีวิว แล้วก็แท็กมาหานกด้วยนะจ๊ะ ถ้าไงโอเค วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนดีกว่า ไปอาบน้ำ พรุ่งนี้จะต้องแบบตื่นไปทำธุระแต่เช้าอีกแล้วนะคะ โอเค ขอให้ฝันดีนะคะ ใครเที่ยวอยู่ก็เมาไม่ขับนะจ๊ะ เจอกันที่ไหนก็ทักทายกันได้ โอเค บ๊ายบายจ้า